สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับครูเมย์อีกแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ได้ดูกันไปหลายๆคลิปแล้ว ถูกอกถูกใจกันหรือเปล่านะคะ ก็มาดูเรื่องใหม่กันนะคะ ว่าวันนี้เป็นเรื่องอะไร จะน่าสนใจ น่าดูแค่ไหน ไปติดตามกันได้เลยค่ะ
หนังสือเวียนหรือจดหมายเวียนนะคะ นักเรียนสร้างไม่ยาก เรามารู้ความหมายของหนังสือเวียนกันก่อนนะคะ หนังสือเวียนหรือจดหมายเวียนนะคะ คือหนังสือที่มีจำนวนผู้รับมาก มีใจความอย่างเดียวกัน จะมีการกำหนดรหัสพยัญชนะนะคะวแหวนไว้หน้าเลขทะเบียนส่งหนังสือนะคะ ซึ่งจะกำหนดเป็นเลขที่หนังสือเวียนโดยเฉพาะ โดยเริ่มตั้งแต่หนึ่งเรียงเป็นลำดับจนสิ้นปีปฏิทินนะคะ หรือจะใช้เลขที่ของหนังสือตามแบบของหนังสือภายนอกก็ได้ ทีนี้เรามาดูเครื่องมือนะคะสำหรับการสร้างหนังสือเวียน เราก็จะไปในที่เปิด Word ขึ้นมานะคะ เราใช้โปรแกรม Word ในการพิมพ์นะคะ ไปที่คำสั่งเมนู Mailing นะคะ หรือจดหมายเวียนนะคะ ตรงนี้การส่งจดหมายนะคะ จะมีคำสั่งอยู่หลายกลุ่มด้วยกันนะคะ กลุ่มแรกคือกลุ่มของการสร้างหรือ Create ตรงนี้นะคะ จะมีเรื่องของซองจดหมายแล้วก็ป้ายผนึกนะคะ ต่อมาอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ เป็นกลุ่มของเริ่มจดหมายเวียน จะประกอบไปด้วยเริ่มสร้างจดหมายนะคะ เลือกผู้รับ แล้วก็แก้ไขรายชื่อผู้รับนะคะ ตรงนี้ คำสั่งกลุ่มต่อมานะคะ เป็นของการเขียนและการแทรกข้อมูลนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะมีในเรื่องของเน้นเขตข้อมูลนะคะ ซองที่อยู่นะคะ บรรทัดแสดงคำทักทาย แทรกเขตข้อมูลแบบผสานนะคะ ตรงนี้แล้วก็ด้านข้างจะเป็นเรื่องของกฎจับคู่เขตข้อมูลกับอัปเดตป้ายผนึกนะคะ ตรงนี้ ส่วนต่อมากลุ่มคำสั่งในกลุ่มต่อมานะคะ เป็นการแสดงตัวอย่างผลลัพธ์นะคะ Preview นะคะ หรือแสดงผลลัพธ์ก่อนที่จะพิมพ์นะคะ ตรงนี้ แล้วก็จะมีการค้นหาเลือกจำนวนหน้านะคะ ตรวจสอบข้อผิดพลาดนะคะ อยู่ตรงกลุ่มตรงนี้ด้วยกันนะคะ และคำสั่งสุดท้ายนะคะ คือกลุ่มคำสั่งเสร็จสิ้นนะคะ กดเสร็จสิ้นแล้วก็จะผสานจะได้การสร้างจดหมายเวียนนะคะ ตรงนี้คือกลุ่มของคำสั่ง ที่เกี่ยวกับการสร้างจดหมาย เรามาเริ่มสร้างจดหมายเวียนกันเลยนะคะ เราจะใช้รูปแบบของหนังสือภายนอกเป็นการสร้างจดหมายเวียนในวันนี้นะคะ ตัวอย่างครูจะส่งไว้ใต้คลิปนะคะ จะได้พิมพ์ตามกันได้นะคะ ในเรื่องของหนังสือที่จะเป็นแบบฟอร์ม ทีนี้เรามาเริ่มกันที่การตั้งค่าหน้ากระดาษค่ะ ไปที่เพจ Layout นะคะ หรือเค้าโครงหน้ากระดาษ เลือกระยะขอบหรือ Margin นะคะ ถ้าเรามีการมีการตั้งค่าระยะขอบกระดาษไว้แล้วนะคะ ล่าสุดให้ดูนะคะว่าบน ซ้าย ล่างนะคะ ขวาตั้งไว้เท่าไหร่ตรงกับขนาดของเราไหม ถ้าตรงกันสามารถเลือกใช้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าไม่ตรงกับขนาดที่เราต้องการเนี่ย ให้ทำการกำหนดค่าใหม่นะคะ ตรงนี้ครูตั้งค่าไว้แล้วนะคะ ก็นำมาใช้ได้เลย เสร็จแล้วนะคะ ครูแนะนำว่าให้เปิดแสดงสัญลักษณ์ที่จะดูว่าเราอยู่บรรทัดไหนได้นะคะ ตรงนี้เป็นสัญลักษณ์พิเศษนะคะ เปิดปิดได้นะคะ ถ้าใครไม่ชอบนะคะ ตรงนี้แต่ครูแนะนำว่าให้เปิดนะคะ ต่อมานะคะเราจะใช้การกด คอนโทรล เอ เพื่อที่หน้ากระดาษทั้งหมดของเราเนี่ยจะเป็นฟอนต์แล้วก็ขนาดเดียวกันนะคะ เปลี่ยนฟอนต์เป็นไทยสารบัญเก้านะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้พิมพ์เลขอาราบิกเนี่ยเป็นเลขไทยได้สะดวกนะคะ ขนาดเป็น สิบหก นะคะ ต่อมานะคะ Enter ไว้เผื่อหนึ่งบรรทัดนะคะอ้ออีกขั้นตอนหนึ่งที่ครูจะแนะนำเป็นพิเศษนะคะ บางอุปกรณ์นะคะ บางเวอร์ชันเนี่ยเขามีการตั้งค่าระยะห่างไว้ เราต้องไปเอาออกก่อนนะคะ กด คอนโทรล เอ เหมือนเดิมค่ะ แล้วเลือกที่การจัด ลำดับนะคะ ของหน้าระยะห่างของบรรทัดนะคะ ตรงนี้ขออภัยด้วยนะคะ ถ้าพูดภาษาไทยผิด จะเป็นเรื่องของระยะขอบระยะของบรรทัดนะคะ ระยะห่างของแต่ละบรรทัด กดเข้าไปนะคะ แล้วเลือกเอา พื้นที่ นะคะ หลังย่อหน้าออกนะคะ ก็จะได้ระยะที่แคบลงนะคะ ตรงนี้ ต่อมานะคะ แทรกตาคุดนะคะ เราจะทำแบบหนังสือภายนอก เราก็จะใช้ตาคุดนะคะ เราเซฟตาคุดไว้ตรงไหนก็ไปกดค้นหานะคะ แทรกตาคุดของเรามา ได้ตาคุดมาแล้วนะคะ ปรับขนาดตาคุดให้ตามตรงตามกับที่เราทำหนังสือเรื่องนั้นนะคะ เราทำหนังสือภายนอกเพื่อส่งเป็นจดหมายเวียนนะคะ คุดเราก็จะใช้ขนาดสามเส้น เสร็จแล้วนะคะ ปรับตำแหน่งคุดให้อยู่ตรงกลางนะคะ เราก็เริ่มพิมพ์หัวหนังสือกันเลยนะคะ หนังสือที่เราจะพิมพ์เนี่ย ก็จะเป็นหนังสือที่ขอความอนุเคราะห์นะคะ เป็นผู้เชี่ยวแต่งตั้งเป็นผู้เชี่ยวชาญนะคะ ก็เดี๋ยวเริ่มพิมพ์ตามกันเลยนะคะ อ่ะ เราจะเริ่มจากที่ของหนังสือนะคะ ส่วนราชการ เรียงไปนะคะ กดแท็บนะคะ เพื่อที่ว่าระยะที่เราเว้นเนี่ย จะได้เท่ากันในการที่เราขึ้นบรรทัดใหม่นะคะ ตรงนี้ ส่วนราชการของหนังสือที่เป็นผู้ออกนะคะ พิมพ์ตามครูไปได้เลย อ่าสมมติว่าครูพิมพ์เสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้ก็ใส่วันที่ดูให้ตรงกับปลายหางครุฑเขานะคะเอาเป็น อ่าแล้วเริ่มด้วยเรื่องนะคะ เราทำหนังสือเรื่องอะไรพิมพ์เรื่องนั้นนะคะ แล้วก็เรียนถึงใคร นะคะ ตรงนี้ก็ใส่เข้าไป ตรงนี้ใช้แท็บนะคะสองครั้งหรือประมาณ สองจุดห้า นะคะ ดูเทียบให้ตรงกันเลื่อนขึ้นไปก็จะเทียบกับระยะตรงนี้ได้นะคะ ประมาณ สองจุดห้า อ่ะ ตรงนี้นะคะ ตรงส่วนของราชการบรรทัดบนเนี่ยจะต้องอยู่ตรงปลายเท้าครุฑนะคะ วิธีการก็คือคลิกที่ตัวครุฑนะคะ แล้วไปที่คำว่ารูปแบบ เลือกของการตัดข้อความตรงนี้นะคะ ให้ไว้หลังตัวอักษรนะคะ เสร็จแล้วคลิกบรรทัดที่เป็นที่ของส่วนราชการนะคะ Enter เขาลงมาให้ได้ระยะที่เราต้องการ อ่ะ เราก็จะได้แบบฟอร์มตรงตามกับที่ ระเบียบสารบัญกำหนดไว้นะคะ หนังสือจดหมายเวียนของเรานะคะ พิมพ์เสร็จแล้วนะคะ ข้อความตรงตามนี้นะคะ สามารถปรับเปลี่ยนได้นะคะ ตามเรื่องของที่นักเรียนต้องการพิมพ์ ทีนี้รูปแบบของเขานะคะ จะมีข้อจำกัดอยู่นิดนึงนะคะ จะเป็นแบบฟอร์มของสารบัญนั่นเอง การย่อหน้าจะต้องตรงกันนะคะ ด้านขวามือนะคะ จะต้องตรงกันเป็นระเบียบเรียบร้อย ซ้ายมือนะคะ เช่นกัน ตรงนี้ปรับแก้ตรงไหนนะคะ ไปที่การจัดระยะนะคะ จะมีทั้งชิดซ้าย ตรงกลาง ชิดขวา กระจาย และกระจายแบบไทยนะคะ ให้เลือกการกระจายของข้อความตรงนี้นะคะ เป็นการกระจายแบบไทยนะคะ ต่อมา ก่อนจบนะคะ ของหนังสือจะมีการ อ้างถึง อ้างถึงข้อมูลมาแล้วถูกไหมคะ วัตถุประสงค์เนื้อเรื่องมีครบแล้วนะคะ ก็จะมีส่วนลงท้ายนะคะ แล้วก็ตอนจบสุดท้ายนะคะ พร้อมที่อยู่ที่สามารถติดต่อเจ้าของหนังสือได้นะคะ ตรงนี้เราจะทำให้จดหมายนี้นะคะ เป็นจดหมายเวียน โดยตรงเรียนเนี่ยจะมีรายนามผู้รับนะคะ หลายท่านหลายโรงเรียนด้วยกัน ตรงนี้นะคะ ครูได้สร้างข้อมูลนะคะ ไว้ใน Excel แล้วนะคะเปิด Excel ขึ้นมาแล้วพิมพ์ข้อมูลตามนี้ได้เลยนะคะ พิมพ์ไว้แล้วจัดเก็บในรายรายนามผู้รับนะคะ ชื่อไฟล์นี้ว่ารายนามผู้รับนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไฟล์นี้มาใช้กันนะคะ ต่อมานะคะ คลิกตรงที่เราต้องการลงรายนามผู้รับนะคะ แล้วไปเริ่มนะคะ สร้างจดหมายนะคะ เลือกไฟล์รายชื่อที่เรามีรายชื่อผู้รับอยู่แล้วนะคะ ที่คำว่า select นะคะ นะคะ ตรงนี้แล้วเลือกนะคะ เลือกรายชื่อหรือเลือกไฟล์จากที่เรามีเนี่ย โดยการเลือกการใช้นะคะ เลือกการใช้เข้าไปนะคะ ตรงนี้นะคะ ใช้ที่มีอยู่แล้วนะคะ กดเข้าไป เราเลือกที่อยู่ผู้รับแล้วนะคะ เราก็หานะคะว่าเราเซฟไฟล์ตรงนั้นไว้ไหนนะคะ ไฟล์ชื่อที่เราตั้งไว้นะคะ ว่ารายนามผู้รับนะคะ ก็กดค้นหาเข้าไป เลือกรายนามผู้รับนะคะ เสร็จแล้วกด Open นะคะ เขาก็จะถามเรานะคะ เราก็กดโอเค เราต้องการใช้อันนี้นะคะ รอสักครู่หนึ่งนะคะ ให้เขาดึงข้อมูลมา อ่ะเขาดึงข้อมูลมาเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาในขั้นตอนต่อไปนะคะ เป็นการแทรกเขตข้อมูลเข้าไปนะคะ ตรงนี้นะคะ ไปที่คำว่าเขียนหรือสร้างนะคะ ตรงนี้เลือกแทรกเขตข้อมูลนะคะ แทรกเขตข้อมูลนะคะ เข้าไป แล้วก็ภาษานะคะ กดเลือกเข้าไปนะคะ เราต้องการแทรกตรงนี้นะคะ เป็นชื่อผู้รับถูกไหมคะ เราไปดูใน Excel ก่อนก็ได้ ถ้าเราจำไม่ได้นะคะว่าอะไรใส่ข้อมูลอะไรไว้บ้าง ลำดับที่เนี่ยก็จะเรียงเป็นลำดับมานะคะ ชื่อนามสกุลคือรายนามผู้รับนะคะของแต่ละโรงเรียน ที่อยู่ก็จะใส่เป็นบ้านเลขที่กับหมู่นะคะ ตำบล อำเภอ จังหวัดนะคะ ประมาณนี้ เสร็จแล้วตรงนี้ตรงหลังคำว่าเรียนเนี่ย เราต้องการให้เป็นรายนามผู้รับถูกไหมคะ เราก็ทำการแทรกนะคะ ชื่อและนามสกุลเข้าไปนะคะ ตรงนี้ก็จะได้สัญลักษณ์ของการแทรกเขตข้อมูลขึ้นมาแล้วนะคะ ตรงนี้ จากนั้นนะคะ เรามาดูกันว่าเราทำจดหมายสำเร็จไหม เราก็กดที่คำว่าแสดงตัวอย่างผลลัพธ์นะคะ ตรงนี้นะคะ เขาก็จะขึ้นโชว์รายนามผู้รับให้เราตรงกับที่เราตั้งไว้ในลำดับที่หนึ่งนะคะ ก็ดูเทียบได้นะคะ ต่อมาเราต้องตรวจสอบทุกหน้านะคะ เพื่อความถูกต้องก็จะเปลี่ยนไปนะคะ ตรงนี้ตามรายนามของผู้รับที่เรามีนะคะ ตรงนี้เมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำการสั่งพิมพ์นะคะ โดยการกดนะคะ เลือก Finish นะคะ เพื่อแสดงผลลัพธ์รายชื่อทั้งหมดเนี่ยจำนวน ห้า รายชื่อนะคะ ตรงนี้ เสร็จแล้วนะคะ เลือกนะคะ Edit อันนี้นะคะ เราก็เลือกทั้งหมดเลย เพราะเราจะส่งจดหมายทั้งหมด ห้า ท่านนะคะ ก็กดโอเค ก็จะดูก็จะได้จำนวนหน้าทั้งหมดเนี่ยเพิ่มขึ้นมาเป็นห้าหน้านะคะ ไล่มาทีละโรงเรียนนะคะ ตรงนี้การสร้างจดหมายของเราก็เสร็จแล้วนะคะ ซองจดหมายไม่ต่างกันค่ะ ทำได้ในรูปแบบเดียวกันนะคะ ตรงนี้เป็นเรื่องของจดหมายเวียนนะคะ ชื่อไฟล์เราก็จะเปลี่ยนไปนะคะ ก็ทำการบันทึก แล้วค่อยสั่งปริ้นไฟล์นี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวครูบันทึกก่อนนะคะ เซฟไว้นะคะ แล้วเราก็สั่งปริ้นเอกสารชุดนี้ได้เลยนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับคลิปวิดีโอนี้ ถูกใจไหม เข้าใจหรือเปล่า ถ้าไม่เข้าใจนะคะ ย้อนดูได้ตลอดเลย มีคลิปอื่นๆอีกนะคะ รอติดตามชมกันในคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ที่ติดตามชมกัน บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปต่อไปนะคะ